หาเพื่อนอยู่ชิปมาตรงนี้นะฤบดินทร์ได้มองโอ้โหลูกนี้นี่
ไมเคิลฟาเกสกานี่ต้องบอกว่าได้แค่มองด้วยสายตานะครับ
วงการฟุตบอลไทยต้องการคุณ เปิดรับสมัครออดิชั่นตามหานักพากย์รุ่นใหม่ แค่คุณมีคุณสมบัติดังนี้ อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปไม่จำกัดเพศ มีความรู้เรื่องฟุตบอลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะฟุตบอลไทย แล้วส่งคลิปออดิชั่นของตัวคุณมาที่ zensefootball at zense dot co dot th หนึ่ง แนะนำตัวเองพร้อมบอกเหตุผลที่มาสมัคร สอง อัดคลิปวิดีโอพากย์ฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบทับสองพันยี่สิบเอ็ด ความยาว ห้าถึงเจ็ด นาที ส่งมาที่อีเมล zensefootball at zense dot co dot th สามารถส่งคลิปออดิชั่นได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และติดตามข่าวสารแวดวงกีฬาฟุตบอลไทยได้ที่ Facebook Fanpage zensefootball แล้วอย่าลืมส่งคลิปเข้ามาออดิชั่นกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับ ผมเสรีพจเจริญ ชื่อเล่นชื่อเสครับ อายุ สามสิบสี่ ปี ก็เหตุผลที่เข้าร่วมในการออดิชั่นครั้งนี้ ก็ส่วนตัวผมติดตามแล้วก็ชื่นชอบฟุตบอลไทยมาหลายปีแล้วครับ ก็พอเห็นกิจกรรมของทาง Zensefootball ที่เปิดรับออดิชั่นนักพากย์มือใหม่ ผมก็อยากจะร่วมสนุกครับ ก็อยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยพัฒนาวงการฟุตบอลไทยไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับ ก็ยังไงก็ฝากนักพากย์มือใหม่อย่างผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามคลิปออดิชั่นของผมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ระหว่างโปลิศเทโร เอฟ ซี เปิดบ้านบุญญจินดาสเตเดียม รับการมาเยือนของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ในส่วนของการบรรยายวันนี้มีผมเสรีพจเจริญรับหน้าที่ในการบรรยายครับ เริ่มเกมการแข่งขันจังหวะนี้สกัดไม่ดีแต่ยังมาเข้าทางประสิทธิ์พดุงโชคคว้างออกมา แล้วเป็นฟรีคิกโคราชโยนเข้ามาลูกนี้แม่ยังสกัดออกไปได้ครับ เป็นเดอร์นี่โปคูนดาเบเล่ฮะ กองหลังลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์ฮะ ช่วยสกัดลูกนี้ออกไปได้ดูจังหวะวางด้วยซ้ายของกิติคันยุก มาที่เสาสองเป้าอยู่ที่เดนิสวิลานูเอลวาฮะ แต่ว่ายังปาดหน้าสกัดออกไปได้เกือบเข้าประตูตัวเองเหมือนกันครับจังหวะนี้ แล้วบอลมาอยู่ที่กันตพล แทงขึ้นหน้ามาให้ธีรเทพวิโนไทย ธีรเทพก้มหน้าแล้วซัดด้วยขวาลูกนี้บอลซ้ายติดเซฟธนชัยฮะ บอลอยู่ที่เอกนัทแล้วหัวทิ้งออกข้างไปเลยฮะ โอ้ ดูจังหวะก้มหน้าซัดของธีรเทพครับแต่ยังไม่ผ่านมือธนชัยหนูราชครับ แม่แกโชว์ฟอร์มเหนียวหนึบจริงๆฮะ สันติธร ให้ไปที่กันตพลแทงขึ้นหน้ามาอาทิตย์เขี่ยให้ดาแกนปั่นด้วยขวาลูกนี้ยังไม่ผ่านมือธนชัยครับโอ้โห เหนียวหนึบเหลือเกินนะธนชัยหนูราช อดีตดาวซันโวไทยลีกดาแกนบอสโควิดก็ยังกินแกไม่ลงฮะ ดูจังหวะเข้าทำจังหวะนี้สวยจริงๆฮะดาแกนได้ปั่นลูกนี้แม่แต่ยังไม่ผ่านมือของธนชัยหนูราชครับ หนึบเหลือเกินฮะช่วงนี้ แล้วกีดีขันยุกเปิดเข้ามาลูกนี้เทโลยังสกัดออกไปได้ เบียดแย่งกันกลางสนามแล้วล้มไปหนึ่งล้มไปสองครับโอ้แต่ว่าพุทธศิลป์ศิวกรผู้รมเป่านกหวีดจบสี่สิบห้านาทีแรกไปเลยฮะ ยังกินกันไม่ลงครับโปลิสเทโล เอฟ ซี ศูนย์นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ศูนย์ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาติดตามต่อในครึ่งหลังครับ ครึ่งหลังเริ่มต้นครึ่งแล้วนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่น มาสู้กันต่อครับในอีกสี่สิบห้านาทีจังหวะนี้กสิดิตซิกฮาร์ดเปิดขึ้นหน้ามาธีรเทพดีลูกนี้เป็นประตูไปแล้วครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับธีรเทพวิโนไทย ในวัยสามสิบหกปีครับอายุเป็นเพียงตัวเลขสำหรับเขาจริงๆฮะ แม่ดีลูกนี้สวยงามจริงๆครับคลาสสิกมากครับ กองเชียร์โปลิสเทโลเอ้า แม่จังหวะนี้ วี อาร์ แจ้งว่าเป็นลูกล้ำหน้าครับไม่ได้ประตูครับ โอ้โห เจ้าตัวนะยิ้มเขินเลยครับธีรเทพวิโนไทย ยังครับ ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ยังไม่มีประตูเกิดขึ้นฮะ ยังมีเวลาสู้กันต่อครับผม แม่เสียดายจริงๆ จังหวะนี้บอลมาอยู่ที่กันตพลก้มหน้าซัดด้วยขวาลูกนี้ชนคานครับโอ้โหกองหลังโคราชยังสกัดเอาไว้ได้ แหมมาดูอีกทีฮะ ก้มหน้าซัดด้วยขวาสามสิบหลาชนคานสนั่นเลยฮะโอ้โหผ่านมือธนชัยหนูราชไปแล้วครับแต่ยังไม่ผ่านคานครับกันตพลปุษปาคมจังหวะนี้ดาแกนเปิดเตะมุมมาอาทิตย์ได้มงติดเซฟธนชัยไอ้สักคนนี้มงติดเซฟธนชัยตวัดอีกทียังติดเซฟธนชัยหนูราชครับโอ้โหสาม super save ซ้อนๆของแกครับเหนียวหนึบเหลือเกินนะ โอ้ไม่รู้ว่าแกไปสักยันอะไรมาครับเหนียวจริงๆฮะ สาม super save ซ้อนๆครับ ถ้าโคราชได้แต้มวันนี้ Man of the Match ต้องเป็นของแกครับธนชัยหนูราชครับผม แล้วเอาอีกแล้วโยนเข้ามาแม่กองหลังโคราชยังสกัดไว้ได้ แล้วจังหวะนี้ฟาวล์แล้วฮะ แล้วจังหวะโต้กลับมาเจสซี่เคอร์แลนควบมาน่ากลัวทางด้านซ้าย แล้วมองเข้าในเปิดเข้ากลางมากินี่ขันยุกซัดด้วยซ้ายลูกนี้แม่โดนไม่เต็มฮะไม่เข้ากรอบ เทโลขึ้นมาบ้างอาทิตย์บุตรจินดา อาทิตย์บุตรจินดาปาดออกซ้ายมาให้ที่กสิดิตซิกฮัทแล้วซัดด้วยซ้ายทันทีแม่ลูกนี้กึ่งยิงกึ่งผ่านผ่านหน้าประตูไปฮะ แล้วเดนนิสได้ยิงลูกนี้ซับจอจอเข้าไปแล้วครับโอ้เข้ามือประสิทธิ์พดุงโชคครับโอ้เป็นไปได้ยังไงฮะเหลือเชื่อครับอมรุตาล่า เอาละครับสุพจน์จดจำ ได้จี้เข้ามาแล้วเปิดลูกนี้ติดกองหลังซัดอีกทีเข้าทางธีรเทพตวัดยิงแม่ข้ามคานไปนิดเดียวครับ โอ้โห สวยมากครับลูกนี้ดูจังหวะยิงไม่เต็มของดาแกนนะบอลยังมาเข้าทางธีรเทพตวัดยิงทันทีแม่แต่ว่าข้ามคานไปนิดเดียวเท่านั้นนะ ยังยังศูนย์ศูนย์ เทโรยังบุกต่อครับกันตพล โยนมาด้านซ้ายที่ดาแกนบอสโควิด มีพื้นที่มีเวลาเลี้ยงจี้เข้ากรอบเขตโทษครับดาแกน ดาแกนเข้าขวาเข้าขวาแล้วตัดหลังแม่ไม่รู้กันฮะ จังหวะนี้เทโลเตะมุมโยนมาอีกแล้วขึ้นแย่งมงบอลลอยโด่งกาอากาศ ยังกระเด้งกระดอนบอลไอมงตั้งดาแกนพักแล้วยิงติดกองหลังเตะมุมครับโอ้โหบุกต่อเนื่องจริงๆฮะ มาอีกแล้วมาเป็นชุดมาเป็นละลอกล็อกเข้าขวาดาแกนล็อกเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้มาติดเอกนัทอีกแล้วฮะ แล้วเดนิสเวลานแอลว่าหวดตูมออกไปเลยฮะ โอ้ ช่วงนี้ทดเวลาบาดเจ็บครบห้านาทีแล้ว โคราชไล่เพชรด้านบน เทโล เทโลอยู่ที่วันไดฮีแล้วเตะโด่งขึ้นมาข้างหน้าลูกนี้เรียบร้อยครับ จบเก้าสิบนาทีกรรมการศิวกรบัวดมเป่านกหวีดจบการแข่งขันไปแล้วฮะ กินกันไม่ลงฮะ โปลิสเทโร เอฟ ซี ศูนย์นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ศูนย์ในส่วนของการถ่ายทอดสดวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วผมเสรีผู้เจริญและทีมงานถ่ายทอดสดขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ